ร้อยไหมกับ HIFU ทำควบคู่กันได้ไหม แล้วมันจะทำให้ไหมเสื่อมฤทธิ์เร็วหรือเปล่าไหมละลายไหม เอาอย่างนี้นะคะ ขอเล่าก่อนว่าการทำงานของทั้งสองอย่างคืออะไร HIFU นะคะ HIFU ก็คือเป็นการใช้เครื่องมือเนาะยิงพลังงานที่เรียกว่าอัลตราซาวด์ลงไปโฟกัสลงไปชั้นที่เราต้องการคือชั้นที่สามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ดี ก็จะมี สอง ชั้นหลักๆด้วยกันคือชั้น SMAS SMAS ก็คืออยู่บนเหนือกล้ามเนื้อห่อกล้ามเนื้อไว้ กระตุ้นให้มันมีการสร้างคอลลาเจนตรงนี้ให้มันตึงขึ้นเนาะ และอีกชั้นนึงก็คือชั้นผิวๆเลย dermis เลย เป็นชั้นที่มีการกระตุ้นคอลลาเจนได้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการยิง HIFU ลงไปเนี่ยก็คือจะโฟกัสที่สองชั้นนี้เป็นหลัก ก็จะมีหัวหลายๆหัวแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าเป็นการปล่อยพลังงานเพื่อกระตุ้นคอลลาเจน ในขณะที่การร้อยไหมนะคะ การร้อยไหมคือการเอาวัสดุที่ออกแบบมาได้มาตรฐานสำหรับการที่จะเกี่ยวกับเนื้อเยื่อของเราใส่เข้ามาเกี่ยวไว้แล้วก็ยกขึ้นมาเพื่อให้หน้ามันถูกยกขึ้นมา ข้อดีคือได้การยกที่แบบเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งหลักการของเขาคือพอไหมเข้าไปใช่ไหมคะ ร่างกายก็จะสร้างเนื้อขึ้นมาห่อไหมไว้ ไอ้เนื้อใหม่นี่แหละค่ะ มันคือการสร้างคอลลาเจนใหม่ แล้วทั้งสองอย่างทำคู่กันได้ไหม ทำแล้วไหมจะละลายหรือเปล่า ถ้าทำพร้อมกันนะคะ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่ต้องทำ HIFU ก่อน ค่อยทำร้อยไหม และต้องรู้นิดนึงว่าถ้าทำพร้อมกันเนี่ยอาจจะทำให้เนื้อเยื่อมันบวมกว่าปกติได้นะคะ แต่ไม่ได้อันตรายอะไร ในขณะที่ถ้าอยากจะร้อยไหมก่อนล่ะ แล้วอยากจะทำ HIFU ได้นานแค่ไหนถึงจะทำ HIFU ได้ อันนี้ส่วนตัวขอแนะนำว่าเว้นไปเลยค่ะ สักประมาณ สอง เดือนขึ้นไป สองถึงสาม เดือนขึ้นไปแล้ว ค่อยมาทำ HIFU ก่อนหน้านั้นถ้าเราทำก่อน เวลาเราเอาเครื่องมือกดอาจจะรู้สึกระบมได้ เจ็บได้ อันที่สองตัวล็อกที่เราเกี่ยวไว้สำหรับตัวไหมที่เราดึงไว้ข้างในอะค่ะ การที่เรากดเครื่องมือไปอาจจะปลดล็อกได้โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งไม่ได้อันตรายอะไรนะคะ ทั้งสองอันเนี่ยเพียงแค่หนึ่งเจ็บสองเปลืองเงินที่ร้อยไปมันอาจจะหล่นลงก็ได้ และที่สำคัญที่ต้องให้เว้นเพราะว่าเนื้อเยื่อมันสร้างเสร็จแล้วเนี่ยประมาณสักช่วงเนี้ยค่ะ หกถึงแปด สัปดาห์เนื้อเยื่อที่สร้างใหม่มันสร้างสมบูรณ์แล้ว การยิง HIFU ตอนนั้นจะช่วยกระตุ้นเรื่องของการสร้างคอลลาเจนได้แข็งแรงและได้คุณภาพมากขึ้น ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะว่ามันจะทำให้ไหมละลาย เพราะว่าตัวไหมไม่ได้กลัวความร้อนหรือไม่ได้กลัวพลังงานอัลตราซาวด์ทำไปทำลายไหมได้ค่ะ